สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดคอมเมนต์นะคะ วันนี้จอยก็มีแนวทางหวยฮานอย สูตรแยกสามนอย วันที่ห้าเดือนสอง สองห้าหกห้า มาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมตามเคยเนาะจ้า สำหรับฮานอยสูตรแยกสามนอยวันที่สี่จอยกับบริทำลงไปเนาะจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้าสำหรับวันที่ห้าเนาะจ้าจอยกับเอาผลของวันที่สี่มาคำนวณแล้วจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้าสำหรับวันที่ห้าจอยกับบ่มีผลสรุปเนาะจ้าส่วนวันที่สี่ก็ขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าคำเตือนจะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าสำหรับฮานอยสูตรแยกสามนอยนอยพิเศษวันนี้จอยให้เด่น หก ห้าจ้านอยพิเศษเด่นหกห้าวิ่งลูดอย่าลืมวิ่งลูดด้วยเด้อจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้าหกมี หกศูนย์ หกสอง หกเจ็ด หกแปด ห้าจ้าห้ามีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้า ห้าเก้าปกติจ้าปกติเด่น หนึ่ง ศูนย์รูดจ้าปกติเด่นหนึ่งศูนย์วิ่งรูดหนึ่งมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปด วี ไอ พี จ้า วี ไอ พี จอยให้เด่น สอง หนึ่งรูดจ้าเด่นสองหนึ่งวิ่งรูดสำหรับ วี ไอ พี สองมีสองศูนย์ สองสาม สองหก สองแปด สองแปด หนึ่งจ้าหนึ่งมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ตัวเน้นจ้าสองแปด หนึ่งสอง ศูนย์สาม หนึ่งห้า หกเจ็ด ห้าเก้า อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า เป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขนะคะ บางครั้งอาจจะเข้ามาก บางครั้งอาจจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้าง จอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า ขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์สองคอมเมนต์เนาะจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้า คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า